ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดยสบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
เจ๊
อ้ายตกใจหมดเลยอ่ะ
หยอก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 
สวัสดีค่ะรับอะไรดี
สวัสดีเจ๊เอายำรวมมิตรพี่อีกนะ
ได้ค่ะ
อย่าลืมใส่น้ำปลาร้าป้าอ้วนซุปเปอร์แซ่บให้ด้วยนะ
แน่นอนค่ะ
แล้วก็เอากลับบ้านขวดหนึ่ง
โอเคค่ะ
เพราะที่บ้านเนี่ยชอบกินกันมาก
โอเค ยำรอสักครู่แต่น้ำปลาร้าป้าอ้วนซุปเปอร์แซ่บรับได้เล
นี่ไง
ยนี่
เฮ้ย จงกินอะไรเนี่ยรู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ของพวกนี้
รู้
เอ้ารู้ว่ากินทำไมอะ
ผมก็กินของผมอย่างนี้ประจำอ่ะ
เอาไม่เป็นไรเลยเหรอ
ไม่เป็น นี่ปู่ผมนะอายุ100 ปีอ่ะ
เอ้าแสดงว่ากินของพวกนี้ประจำ
เปล่า
อ้าว
ที่ปู่ผมอายุ100 ปีอ่ะเพราะเขาไม่เคยไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาไง หรืออยากมีปัญหา
ไม่มีครับ
อยากตายไวไหมล่ะ
ไม่
ฮะ
ครับ
ก็มาดิครับ
เข้าไปก่อนนะครับ โหดร้ายตลอดเลย
พี่คะ นั่งตั้งนานแล้วไม่คิดจะสั่งอะไรทานบ้างเลยเหรอคะ
อยากตายไวไงเนี่ยมายุ่งเรื่องชาวบ้านเขาเนี่ย
ก็มาดิคะ หรือว่าจะเอา
โอ้ยไม่เอาครับไปแล้วครับ
โหได้ไฟเลย อุ้ยลืมตัว